จมอ่ะจมอ่ะจมอ่ะ จมทำยังไงอ่ะ คนเอ้ยหุย
เด็กนักเรียนด้วย เมื่อกี้ดูนึกว่าเอียงแบบ นึกว่าเอียงเฉยๆ
ภาพวินาทีเรือนักท่องเที่ยวขนาดใหญ่2ชั้น ความยาว 30 เมตร กว้าง 8 เมตร ที่บรรทุกผู้โดยสารกว่า 100 ราย ค่อยๆจมลงในแม่น้ำเจ้าพระยา ในลักษณะเอียง บริเวณหน้าวัดสนามชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2559 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา สร้างความหวาดผวาตื่นตกใจให้กับผู้พบเห็น ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยวแรง เรือที่บรรทุกนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมกว่า 100 คน ที่กำลังขับร้องเพลงกันอย่างสนุก หลังกลับจากร่วมงานประจำปี ที่มัสยิดตะเกีย ตำบลคลองตะเคียน อำเภอพระนครศรีอยุธยา กำลังมุ่งหน้าไปยังจังหวัดนนทบุรี โดยที่ไม่มีใครคาดคิดถึงเหตุการณ์อันตรายเบื้องหน้าที่มีเรือบรรทุกทรายขวางอยู่ ก่อนที่คนขับเรือได้เบี่ยงหลบออกไปทางด้านขวา แต่ด้วยพฤติการที่ขับเรือตามแรงน้ำไหลส่งผลให้การบังคับเรือเป็นไปด้วยความยากลำบาก ตัวเรือกระแทกเข้ากับตลิ่ง เป็นเหตุให้เรือจมลงแม่น้ำเจ้าพระยา ผู้โดยสารหลายคนต่างตะเกียกตะกายหนีตายออกมาจากตัวเรือ บางคนพยายามว่ายน้ำขึ้นฝั่ง ท่ามกลางความโกลาหล เพราะทุกคนอยู่ในอาการตื่นตกใจ จึงต้องมายืนออยู่บนกาบเรือ ทำให้น้ำไหลเข้าตัวเรืออย่างรวดเร็ว ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 29 ราย และบาดเจ็บอีก 51 คน แม้การช่วยเหลือผู้โดยสารจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว แต่หลายคนไม่ได้ถูกช่วยในระยะเวลาอันสั้น จึงได้เพียงร่างไร้วิญญาณขึ้นฝั่ง กลายเป็นความสูญเสียที่ประเมินค่าไม่ได้ เพียงเพราะความประมาทของเรือโดยสาร เพราะหลังกู้เรือขึ้นมาสำเร็จ ตรวจสอบกลับพบว่ามีการอัดผู้โดยสารขึ้นมามากถึง 150 คน จากที่กำหนดไว้เพียง 50 คนเท่านั้น หรือแม้กระทั่งไม่เตรียมเสื้อชูชีพให้เพียงพอตามมาตรฐานความปลอดภัย
ส่วนในเรื่องของการเข้มงวดนั้นต่อไปก็คงจะต้องเข้มงวดมากขึ้นทั้งในส่วนของผู้ประกอบการ แล้วก็ส่วนของ ผู้ขับเรือนะครับที่จะต้องมีความชำนาญต้องมีใบอนุญาตให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็ความชำนาญในเรื่องของเส้นทางด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจได้ควบคุมตัวนายวิรัตคนขับเรือโดยสารสอบปากคำพร้อมแจ้ง3ข้อหา คือ 1. ขับเรือโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 2. ขับเรือโดยบรรทุกผู้โดยสารมากกว่าที่ได้รับอนุญาต ซึ่งเรือขึ้นทะเบียนรับอนุญาตเพียง 50 คน แต่กลับมีคนบนเรือช่วงเกิดเหตุถึง 150 คน และข้อหาที่ 3 ใบอนุญาตขับเรือหมดอายุ ก่อนแจ้งข้อหานายสุนทรเจ้าของเรือ 4 ข้อหาคือ 1. ร่วมกันใช้ยานพาหนะรับจ้างขนส่งโดยสาร 2. ร่วมกันใช้ยานพาหนะผิดเงื่อนไข หรือข้อกำหนดในใบอนุญาตใช้เรือ 3. ร่วมกันใช้เรือยนต์บรรทุกผู้โดยสารมากกว่าจำนวนที่แจ้งในใบอนุญาตสำหรับเรือลำนั้น และ 4. ร่วมกันควบคุมเรือยนต์อันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 155 ส่วนคดีแพ่งให้จ่ายรายละ 250,000 บาท ต่อจำนวนผู้ร่วมฟ้อง 14 รายจากผู้เสียชีวิตทั้งหมด หากย้อนลำดับเหตุการณ์เรือล่มเมื่อไล่เลี่ยงดูแล้วจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งเป็นฤดูน้ำหลาก เป็นจังหวะพื้นที่ที่น้ำเชี่ยวกราก มีลูกคลื่นสูงเป็นน้ำวนจึงเกิดอุบัติเหตุเป็นประจำ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อซูม Google Map ใกล้จุดเรือนักท่องเที่ยวล่มหน้าป้อมเพชรเมื่อปี 2559 พบว่ามีหมู่บ้านชื่อบ้านสำเภาล่ม และตลาดน้ำวนบางกระจะ ซึ่งชื่อนี้คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญในการตั้งชื่อหมู่บ้านอย่างแน่นอน เหตุการณ์เรือล่มบริเวณใกล้สามแยกแม่น้ำป่าสักเจ้าพระยา เกิดขึ้นแทบทุกปี มีทั้งผู้สูญเสียและยังได้ทิ้งบาดแผลทางใจไว้อีกด้วย ถึงแม้ชีวิตประจำวันคนจะอยู่กับน้ำ น้ำจะอยู่กับคน แต่เมื่อคนได้จมลงไปในน้ำ หากการช่วยเหลือไม่ทัน นั่นคือการสูญเสีย กลายเป็นความทรงจำและอุทาหรณ์เตือนใจไปตลอดกาล แต่เมื่อไหร่คำว่าอุทาหรณ์ในอดีต จะทำให้ในวันพรุ่งนี้ไม่มีคำว่าอุทาหรณ์แห่งความสูญเสียผู้คนอีกต่อไป